สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ไม่อย่างไหนกันเอ่ย
ปั๊มเองพี่
อ๋อจะมาไหนเล่เราที่นั่งก็เคย
กินเหล้ามาป่ะ
ฮะ ไม่รู้ ใต้ที่นั่งก็เคย ว่าใต้ที่นั่งก็เคย น้องใจเย็นนะ ใต้ที่นั่ง
ใจเย็นน้อง
ใจเย็นใจเย็น ว่าใต้ที่นั่งก็เคย เอาน้อง
เดี๋ยวไม่ต้องออกพื้น
ยืดเอาน้อง
บอก เมาไหม เมาไหมกินเหล้ามาไหม
เอาขวดน้ำบอกเอาขวดน้ำบอกใต้ขวดน้ำเลยนะ
แต่ว่า เอาขวดน้ำออก
ครับ
ที่เป็นตำรวจอ่ะ
ไม่
เอาผมถามว่าปืนกระบอกนี้ของใคร
ปืนของใคร
ของ ทะเบียนไม่มีพี่ครับ
ไม่เรายืนใกล้ๆกันเลยให้เขาชี้เลย ไม่เอาไม่ชี้
อย่างนี้นะ เมื่อเราตรวจเจอก็มันเป็นปืนไม่มีทะเบียนใช่ไหม เราก็จะจับ
คำของเราหรือผู้ต้องหาเนี่ย ใช้เป็นพยานหลักฐานได้นะครับในชั้นศาลแล้วก็สิทธิแจ้งให้ญาติทราบสิทธิพบปรึกษาทนายความ ครับเบื้องต้นเท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะทำบันทึกจับกุมเสร็จเราก็ส่งสภ.เมืองตรังนะครับ ครับ เดี๋ยวรถเราไปเก็บไว้ข้างใน